สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาค 2 นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ยทำมาให้เราเนี่ยได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ว่าภาคนี้มันค่อนข้างจะแตกต่างในเวอร์ชันนิยายนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครเนี่ยที่โผล่มาใหม่ด้วยนะครับผม แต่ว่าตัวละครสำคัญที่มีในนิยายเนี่ยไม่ปรากฏตัวอย่างน้ำเพชรนั่นเองนะครับ ที่จะมาเป็นตัวละครสำคัญที่จะมาคู่กับลุงยักษ์ในเวอร์ชันนิยายนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้ตัดบททิ้งไปหรือไม่เป็นเซอร์ไพรส์ครับ ยังไม่ได้บอกให้เรารู้ว่าใครมาเล่นบทนี้ เดี๋ยวผมจะไปขอวิเคราะห์ตัวอย่างทีละช็อตทีละช็อตก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากในตัวอย่างเนี่ยก็มีบางส่วนที่แอบคล้ายนิยาย แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเน้นที่ฉากแอคชั่น และเหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนให้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเข้าไปในป่า แล้วก็เจอดงผีขโมดอะไรพวกนี้อีกด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันนะครับ ตรงนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ ฉากแรกนะครับผมที่ตัว trailer เนี่ยได้ปล่อยออกมา ก็จะเป็นฉากที่ลุงยักษ์เนี่ยได้พูดถึงผีชุดดำนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 3 ปีนะครับผมมันเนี่ยอ่อนแรง ซึ่งถ้าในเวอร์ชันนิยายเนี่ยจะผ่านไป 5 ปีนะครับ ในตัวหนังเนี่ยได้มีการตัดหลังจากนั้นน่ะเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้า 5 ปีเนี่ยอาจจะนานเกินไปเพราะว่ายังมีบทของยี่อยู่นั่นเอง เพราะว่ายี่เนี่ยยังไม่ได้โตขนาดนั้นนะครับ และ 3 ปีเนี่ยที่ผีเนี่ยมันอ่อนแรง อาจจะเป็นเพราะว่ามันโดนกระสุนลงอาคมของลุงยักษ์ไปตั้งแต่ในภาคแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งลุงยักษ์เนี่ยก็ยังคงตามตัวมันอยู่นั่นเองนะครับช็อตต่อมาครับจะเป็นช็อตที่ลุงยักษ์เนี่ยเหมือนกำลังถูกมันเล่นงานอีก ไม่แน่ว่ามันเนี่ยอาจจะยังคงกลับมาเล่นงานครอบครัวของลุงยักษ์ เพราะว่าในฉากนี้จะเป็นฉากที่ผู้เป็นแม่เนี่ยกำลังกอดยี่ และแม่เนี่ยก็ได้มีการแสยกยิ้มหยาดเนี่ยอยู่ข้างหลัง ไม่รู้ว่าแม่จะโดนผีชุดดำเนี่ยมันปั่นหัวอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในภาคแรกเนี่ยจิตใจอ่อนแอและบอบบางมากๆเลยนะครับ โดนมันเล่นกับจิตใจเนี่ยได้ค่อนข้างง่าย ภาคนี้จะโดนอีกหรือเปล่า ส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่โผล่มาครับเป็นตัวละครใหม่นะครับ คนนี้ก็คือมีนพีรวิทย์นะครับ ซึ่งดูจากสถานที่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นบ้านคนมีเงินรวมถึงเสื้อผ้าที่มีนใส่ ตัวละครนี้เนี่ยผมคาดเดาว่าเขาอาจจะมาเป็นสามีของหยาดนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็จะแยกย้ายกันไปมีครอบครัวนะครับ แต่ว่าที่มีนเนี่ยเขาได้แสยะยิ้มออกมา หรือว่าจะถูกไอผีชุดดำนี้เข้าสิงเขาให้แล้วนะครับ ฉากต่อไปจะเป็นฉากที่ผีชุดดำเนี่ยมันโผล่เข้ามาในบ้านหลังนี้แหละนะครับผม ซึ่งอย่างที่บอกไว้บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านคนมีตังครับ หยาดเนี่ยอาจจะได้สามีที่มีเงินหรือไม่นะครับผม มีนเนี่ยอาจจะรับบทเป็นเทวินลูกของกำนันก็ได้ เพราะกำนันเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่รวยบ้านมีเงินอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งในฉากที่ผีชุดดำเนี่ยมันโผล่มาหยาดก็ได้กรีดร้องนะครับด้วยความตกใจนะครับ ซึ่งหยาดก็อยู่ในบ้านหลังนี้ผมก็เลยเดาว่าหยาดเนี่ยอาจจะได้สามีรวย และไม่ใช่เพียงแค่หยาดนะครับผมที่เข้ามาในบ้านหลังนี้ ก็จะมีฉากที่ยี่เนี่ยกัดแขนตัวเอง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันต้องเป็นธี่หยดธี่หยดก็เลยทำให้ทุกคนนะครับสตันไป กำลังจะสลบนะครับผมยี่ก็เลยต้องทำแบบนี้เพื่อให้ยังคงมีสติอยู่ และพ่อเนี่ยก็นั่งร้องไห้ อาจจะเป็นการสูญเสียของใครอีกแล้ว เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะมีให้เห็น ต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่เห็นขาผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยค่อยๆเดินเข้ามา ซึ่งคนนี้ผมคิดว่าคงจะถูกผีได้เล่นงาน ดูจากเสื้อผ้าแล้วก็รูปร่างนะครับผมอาจจะเป็นแม่หรือเปล่า เพราะว่าในตอนที่แม่สยายยิ้มเนี่ยหรือว่าแม่โดนเล่นงานเข้าให้แล้ว หลังจากนั้นนะครับทุกคนเนี่ยก็หยิบปืนขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแม่จริงๆ ทุกคนคงไม่กล้ายิงแม่หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้นะครับทั้งยอดทั้งยศเนี่ยรวมถึงพ่อเนี่ยแต่ละคนนะครับผมมีร่องรอยการต่อสู้ มีเลือดติดตามตัวนะครับ แต่ถ้าเราดูในฉากนี้จะไม่เห็นยักษ์นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ายักษ์เนี่ยยังคงออกไปตามหาไล่ล่าผีชุดดำอยู่ แต่ว่าทั้ง3คนเนี่ยต้องมาเผชิญกับไอ้ผีตัวนี้ที่กลับมาเล่นงาน ซึ่งอาจจะเป็นการสร้างปมแค้นให้ยักษ์เนี่ยยิ่งโกรธมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านสามีของหยาด อาจจะเป็นบ้านของพ่อเลี้ยงบรรลือหรือเปล่า เพราะว่าในนิยายนะครับ ตัวของยักษ์เนี่ยจะได้ให้หยาดเนี่ยกับทุกคนนะครับ หมายถึงพวกของน้ำเพชรนะครับตามเวอร์ชันนิยายเนี่ยไปหลบอยู่ที่บ้านของพ่อเลี้ยงบรรลือ ในตอนที่ยักษ์เนี่ยไปตามหาปอบตะพวงนั่นเอง แต่อันนี้ผมคิดว่าเรื่องราวเนี่ยมันอาจจะเป็นพวกต้นเรื่องนะครับ ตัวละครครอบครัวของยักษ์เนี่ยอาจจะโผล่มาเล็กๆน้อยๆตามตัวอย่างที่มีนิดเดียวนั่นเอง วิเคราะห์ฉากต่อไปครับ ในตอนที่ยักษ์เนี่ยมาคุยกับจ่าประพันธ์เรื่องของปอบตะพวงนั่นเอง ในเวอร์ชันนิยายนะมีนะครับ ก็คือยักษ์เนี่ยยังคงตามหาผีชุดดำอยู่ แล้วก็มันหายไป แต่ว่ามีข่าวการเสียชีวิตแปลกๆเนี่ยที่ลักษณะคล้ายๆกับแย้มนะครับ อยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ แล้วก็เกี่ยวข้องกับปอบตะพวง ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นในตอนที่ตัวของยักษ์เนี่ยเขามาหาจ่ามหันต์นะครับ แต่ว่าภาคแรกเนี่ยจ่ามหันต์ก็คือจ่าประพันธ์นั่นเอง และนี่เขาโผล่มาอีกนะครับ ไม่รู้ว่าตัวหนังภาค2เนี่ยจะเล่นแบบไหน อาจจะเล่นประมาณว่าแกมีฝาแฝดหรือเปล่า เป็นจ่ามหันต์หรือไม่ภาคแรกเนี่ยที่เห็นว่าแกเนี่ยถูกยิงนะครับ แกอาจจะมีของไม่ตายก็ได้ หนังเหนียวอะไรประมาณนั้นนะครับผม แกก็เลยกลับมาอีก ซึ่งแกเนี่ยจะเป็นคนบอกให้ยักษ์เนี่ยปล่อยวางไหม แต่ยักษ์ก็ไม่ยอมนะครับ ยักษ์เนี่ยจะมาขอของขลังจากจ่ามหันต์แต่ว่าในภาค2เนี่ยจ่ามหันต์เนี่ยจะร่วมเดินทางไปกับยักษ์ด้วย แต่ในนิยายนะครับ ตัวของจ่าเนี่ยจะตามไปช่วยที่หลังนะครับ ฉากต่อมานะครับผมจะเป็นฉากที่เราจะเห็นว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งที่ถูกเผาไป ในฉากนี้ก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้จะเป็นบ้านหลังหนึ่งที่ถูกเผา แล้วก็ผีชุดดำเนี่ยอยู่ในนั้น ซึ่งตรงนี้คาดเดาว่าอาจจะเป็นฉากที่ชาวบ้านเนี่ยไปเผาบ้านของตะพวง และทำให้ผีชุดดำเนี่ยหลุดออกไปนั่นเองนะครับ ฉากนี้จะเห็นว่ามีพระรูปหนึ่งนะครับยืนอยู่หน้าบ้านหลังนี้ ซึ่งการแต่งตัวของแต่ละคนเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะย้อนยุค อันนี้อาจจะเป็นในอดีตสมัยที่ตะพวงเนี่ยถูกชาวบ้านขับไล่นั่นเองนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันนิยายก็จะมีพระรูปหนึ่งนะครับที่ยักษ์เนี่ยเดินทางไปที่เมืองลับแลแล้วก็ได้ไปเจอ ซึ่งไปรับรู้เรื่องในอดีตของปอบตะพวงนะครับ ว่าเขาเนี่ยเคยมีประวัติกับตาคล้อยทวดของพ่อเลี้ยงบรรลือนะครับ แล้วก็ได้รู้ว่าผีชุดดำเนี่ยถ้ามันตามใครแล้ว มันจะไม่ปล่อยไปง่ายๆทำให้ยักษ์เนี่ยกลับจากเมืองลับแล เพื่อไปปกป้องน้ำเพชรเพราะว่าตอนนั้นน้ำเพชรกำลังโดนตามล่าอยู่นั่นเองแต่ว่าไม่น่าจะใช่พระรูปเดียวกันนะครับเพราะว่าช่วงเวลามันก็นานถ้าเป็นพระรูปนี้เนี่ยก็อยู่สมัยที่ตะพวงเนี่ยโดนขับไล่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นรุ่นทวดอะไรอย่างนี้แล้วมันก็นานเกินไปนะครับและต่อไปครับผมก็จะเป็นส่วนของในตอนที่ยักษ์เนี่ยต้องเดินทางเข้าไปในป่าขโมดนะครับซึ่งตรงนี้ในนิยายเนี่ยไม่ได้พูดถึงป่าอะไรแบบนี้นะครับไม่มีการผจญภัยขนาดนี้ตอนนี้นะครับจะเป็นตอนที่ยักษ์เนี่ยกำลังจะตามหาตะพวงนะครับเพราะว่าตะพวงที่เขาได้บอกว่าถูกบันทึกไว้ว่าเป็นปอบรุ่นแรกๆนะครับหนีเข้ามาในป่าขโมดนะครับตัวของยักษ์เนี่ยก็เลยพาจ่าประพันธ์หรือจ่ามหันต์เนี่ยเข้ามาแล้วก็มีคณะเดินทางเต็มไปหมดเลยตรงนี้จะเห็นว่ามีตัวละครใหม่นะครับมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวไปวิเคราะห์ตัวละครแต่ละตัวละครก่อนละกันว่าเขาน่าจะเป็นใครได้บ้างนะครับคนแรกเลยนะครับผมคุณต๊อบสหัสชัยนะครับซึ่งดูจาก character ของคุณต๊อบแล้วเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดูมีอายุนะครับผมแล้วก็การแต่งตัวแบบนี้น่าจะเป็นคนมีเงินครับ character อาจจะไปตรงกับพ่อเลี้ยงบรรลือนะครับที่เป็นลูกเป็นหลานของตาคล้อยที่เคยมีประวัติกับปอบตะพวงแล้วก็ผีชุดดำในอดีตด้วยนั่นเองนะครับอีกคนหนึ่งนะครับผมคุณท็อปทศพลนะครับหรือตุ้มเม้งจากโฟคิกนั่นเองซึ่งคุณท็อปเนี่ยดูจาก character แล้วน่าจะเป็นคนกวนๆ character นี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับเทวินลูกกำนันนะครับเพราะว่าเทวินเนี่ยก็จะอยู่ช่วยยักษ์จนจบในเวอร์ชันนิยายเลยนะครับและเขาเนี่ยก็เหมือนจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับยักษ์ด้วยคือจะพูดจาไม่ค่อยดีกับยักษ์นะครับผมเป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยชอบในสิ่งที่ยักษ์เนี่ยทำเท่าไหร่แต่หลังๆเนี่ยก็จะมาช่วยยักษ์ character ผมคิดว่าน่าจะตรงกับเทวินนะครับหรือไม่อาจจะเป็นตัวละครใหม่ก็ได้อันนี้คาดเดาไว้ก่อนส่วนคนที่อยู่ข้างๆของคุณท็อปนะครับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่ดูแต่งตัวเรียบร้อยเหมือนเป็นลูกคุณหนูไม่ค่อยเหมาะกับการเดินป่าสักเท่าไหร่คนนี้รับบทโดยแฟรงค์ธนสรันนะครับซึ่งดูจากการแต่งตัวและ character แล้วเนี่ยเหมือนเขาเป็นคนขี้กลัวด้วยอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครคำแปงนะครับที่เป็นเปรียบเสมือนลูกบุญธรรมของพ่อเลี้ยงบรรลือที่พ่อเลี้ยงบรรลือเนี่ยเลี้ยงเขาไว้เพราะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อกับแม่ของเขาต้องตายซึ่งก็ตายเพราะว่าผีชุดดำนั่นเองนะครับคือพ่อแม่ของคำแปงเนี่ยก็ถูกผีชุดดำนั้นเล่นงานคำแปงเนี่ยเลยขอเดินทางมากับลุงยักษ์เพื่อไปที่เมืองลับแลด้วยซึ่งในนิยายเนี่ยพูดถึงเมืองลับแลนะครับแต่ว่าในตัวอย่างเนี่ยได้พูดถึงป่าขโมดผมเลยคิดว่าน่าจะเปลี่ยนจากเมืองลับแลเป็นเดินทางผ่านป่าขโมดนี้ไปหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาทุกคนนะครับผมก็จะเจอกับเรื่องราวสุดแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในป่านี้นะครับซึ่งในป่านี้เนี่ยมันก็จะมีผีห่านะครับที่เข้ามาเล่นงานพวกเขาและในตัวอย่างเนี่ยจะมีเสียงที่ยักษ์นั้นพูดถึงหมอเสมนะครับว่ามันมีผีจริงๆหรือหมอเสมหมอเสมอาจจะเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งอยู่ในภาพยนตร์นะครับซึ่งคุณต๊อบเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่พ่อเลี้ยงบรรลือก็ได้อาจจะเป็นหมอเสมหรือเปล่า คือในนิยายเนี่ยมี character ของคนที่เป็นเจ้าของร้านขายยาอยู่เป็นพ่อลูกกันนะครับซึ่งอันนั้นจะถูกหยิบยกมาหรือเปล่าหรือว่าตัวของคุณท็อปเนี่ยเป็นหมอเสมที่มาพร้อมกับลูกชายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีเสียงตอบกลับลุงยักษ์นะครับหลังจากที่ลุงยักษ์เนี่ยถามหมอเสมซึ่งเสียงนั้นนะครับผมแอบคิดว่าเสียงมันคล้ายๆกับเสียงของลุงพุทธเลยนะครับแต่ลุงพุทธเนี่ยได้เสียไปตั้งแต่ภาคแรกแล้วไม่น่าจะเอากลับมาได้นะครับเพราะว่าแกตายแบบน่ากลัวมากๆหลังจากนั้นครับผมจะเป็นฉากที่ตัวของจ่ามหันต์หรือจ่าประพันธ์เนี่ยได้เจอกับอะไรบางอย่างที่มันผุดขึ้นมาจากน้ำซึ่งจะเป็นเวอร์ชันนิยายเนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งที่มีคนเนี่ยผุดขึ้นมาจากน้ำนะครับผมอันนั้นก็คือผีชุดดำเนี่ยมันเข้าไปสิงอยู่ในร่างของพ่อของผู้หญิงที่มันเคยไปเล่นงานมาแล้วมันเป็นร่างที่มันยืมมาใช้นะครับในนิยายเนี่ยมีฉากที่มันโผล่ขึ้นมาจากน้ำแต่อันนี้เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาจากโคลนนะครับแล้วก็มันเจอกับจ่ามหันต์เลยตรงนี้ถ้าไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นที่ถูกมันเข้าสิงนะครับผมก็อาจจะเป็นปอบตะพวงหรือเปล่าที่ตัวของจ่าเนี่ยตามมาจนเจอแล้วว่าปอบตะพวงเนี่ยหนีเข้ามาอยู่ในป่าขโมดนะครับซึ่งหลังจากที่ตัวของปอบคนนี้เนี่ยได้ลุกขึ้นมาจากน้ำจากโคลนนี้นะครับเขาได้เหมือนถือหุ่นดินอยู่ในมือซึ่งปอบตะพวงเนี่ยเขาก็มีวิชาอาคมเพราะว่าเขาเล่นของเขาเลี้ยงปอบด้วยนะครับซึ่งปอบตัวนี้เนี่ยอาจจะมาเล่นงานจ่ามหันต์ด้วยวิชาอาคมนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นฉากต่อสู้กันตัดสลับกันไปสลับกันมานะครับแล้วก็จะมีฉากหนึ่งที่ลุงยักษ์เนี่ยกำลังต่อสู้กับคุณท็อปนะครับซึ่งต้องบอกว่า2คนนี้เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่หรือไม่ที่ต้องต่อสู้กันแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าคุณท็อปเนี่ยถูกผีชุดดำเนี่ยเข้าเล่นงานก็เลยทำให้ลุงยักษ์เนี่ยเข้าจัดการนั่นเองนะครับแล้วก็จะตัดมาฉากที่เป็นรูปตั้งหน้าศพของแย้มนะครับผมที่ถูกตั้งอยู่ในบ้านซึ่งอันนี้จะเป็นบ้านหลังเก่านะครับผมไม่ใช่บ้านหลังใหม่ที่ตอนแรกเนี่ยเราได้เห็นและฉากนี้ก็จะเป็นฉากที่หยาดเนี่ยกำลังเช็ดผมให้กับยี่และบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยไม่อยู่แล้วตอนนี้ผมเลยคิดว่าตอนนี้เนี่ยหยาดอาจกำลังจะไปแต่งงานจะออกเรือนหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยหยาดต้องมีครอบครัวแล้วนะครับถ้าผ่านไป5ปีในเวอร์ชันนิยายเนี่ยหยาดมีลูกแล้วนั่นเองแต่นี้ยังไม่ได้ไปแต่งงานนะครับผมในขณะที่เธอเนี่ยกำลังเช็ดหัวให้กับยี่อยู่นะครับจู่ๆผมของยี่เนี่ยก็หลุดออกมากระจุกหนึ่งนะครับและยี่เนี่ยก็หันมาพูดว่ากูกลับมาแล้วถ้าดูในตัวอย่างแรกเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวของยี่เนี่ยมีการดึงฟันของตัวเองนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับภาคแรกนะครับที่แย้มเนี่ยดึงฟันของตัวเองก่อนที่เธอจะจากไปนั่นเองภาคนี้ไม่รู้ว่าผีชุดดำมันจะมาเล่นยี่เลยเหรอครับถ้าเกิดว่าดึงฟันออกมาแล้วเกรงว่ายี่เนี่ยจะไม่รอดหรือเปล่าและเลือดที่ทุกคนนั้นติดตามตัวและทำให้ทุกคนนั้นโกรธเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันเข้ามาเล่นงานยี่หรือเปล่านะครับโหถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะโหดมากๆแล้วถ้ามีฉากแบบนี้จริงๆมันดิ่งมากๆเลยนะครับผมขนาดฉากที่แย้มเสียเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหมันดาวมากๆเลยนะครับอีกนิดนึงผมลืมพูดไปนะครับผมในช่วงกลางตัวอย่างจะมีฉากที่พวกของคณะของลุงยักษ์นะครับเข้าไปในป่าก็จะเจอพวกซากอะไรเน่าๆนะครับผมมันเป็นซากคล้ายๆกับในภาคแรกนะครับที่อยู่ในกอไผ่เนี่ยเหมือนที่ปอบมันสำรอกเอาไว้นะครับก็อาจจะเป็นสิ่งที่พวกลุงยักษ์เนี่ยต้องเข้าไปเจอนั่นเอง อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับผมตามฉากตามช็อตต่างๆ อิงจากในนิยายที่เคยได้ฟังมานะครับ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้ เพราะว่าตัวของหนังเนี่ยเขาได้มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนตัวละครของน้ำเพชรเนี่ยผมยังคงแอบหวังว่าอาจจะมี เพราะว่าเขาอาจจะเซอร์ไพรส์ในอีกตัวอย่างหนึ่งหรือไม่อาจจะเซอร์ไพรส์ในหนังเลยจริงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นการตัดทิ้งไปเนี่ยค่อนข้างจะน่าเสียดาย เพราะว่าตัวละครนี้ก็สำคัญเหมือนกัน หรือไม่เขาอาจจะแอบไว้ในภาคต่อก็ได้นะอันนี้ผมก็มีความหวังว่าจะได้เห็นตัวละครน้ำเพชรนะครับ ตัวละครน้ำเพชรค่อนข้างจะเป็นตัวละครหนึ่งที่ทำให้ลุงยักษ์เนี่ยต้องปกป้องหลังจากที่เขาเนี่ยเสียน้องสาวอย่างแย้มไปแล้ว เขาก็ไม่อยากสูญเสียใครไปอีกนะครับ ทุกคนแหละครับผมดูตัวอย่างแล้วเนี่ยมีความคิดอย่างไรกันบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ส่วนที่ผมวิเคราะห์ไปถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะฟังเวอร์ชันนิยายที่ผมเคยเล่าไว้นะครับ เป็นนิยายในภาค 2 นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้ ส่วนใครที่อยากฟังสปอยในภาคแรกเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ